โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ถึงเวลาสักทีนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เราจะทำการฟลัชชิ่งเครื่องยนต์ด้วย Liqui Moly นะครับ ฟลัชชิ่ง แล้วก็น้ำมันเครื่อง 0.8 ลิตรของ MMC นะครับสำหรับสกูตเตอร์ 5W40 แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายนะครับของ FMC เหมือนกัน 80W40 อีเตอร์เหมือนกันนะครับสำหรับสกูตเตอร์โดยเฉพาะ เรามาดูหน้าไมล์กัน หน้าไมล์ตอนนี้ 36,000 แล้วให้ดูนี้ก่อนนะ นี่ 36,000 ยอดรอบที่เราต้องเปลี่ยน ตรงนี้ 35,998 ขาดอีก 2 กิโลเท่านั้น เราวิ่งส่งคนมาแล้วนะทุกคน <laughs> ไม่ถึงสักทีกลับบ้านเลยเดี๋ยวกลัวเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการฟลัชชิ่งเครื่องยนต์ก่อน ตอนนี้น้ำมันที่อยู่ในเนี้ยมันจะเป็นของศูนย์นะทุกคน ซึ่งมันไม่พอนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ที่ผมเคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องศูนย์ไป แล้วก็วิ่ง 3,000 โลแล้วน้ำมันเครื่องหายไปเยอะมาก เราจะทำการนี้ก่อนเลยฟลัชชิ่งเครื่องยนต์แล้วเดี๋ยวเรามีตัวนี้ อันนี้ 80 ml 80 ml นะครับ น้ำยาฟลัชชิ่งเราจะบวกลงไปใน 0.8 ก็คือ 800 มิลลิลิตร บวกกับ 80 ต้องเป็นถ่ายออกมาพร้อมกับน้ำมันเครื่องนะ มันต้องเป็น 880 มิลลิลิตรนะครับ รวมอันนี้ โอเค เดี๋ยวเรามารอดูว่ามันจะลดไปมากเท่าไหร่ เราจะทำการฟลัชชิ่งก่อน มา อันดับแรก รถไม่ได้ล้างด้วยนะทุกคน <laughs> ปรับมุมกล้อง นี่นะครับ เดี๋ยวเราทำการเปิด ใครที่กลัวมันเป็นรอยนะทุกคน ก็ใช้ผ้ารองก่อน เนี่ย ใช้ผ้าไปแล้วก็หนีบนะ แต่ดูจากร่องรอยนี้เห็นไหม พอจะเห็นไหม <laughs> ผมไม่ลองนะ ผมหนีบเลย เนี่ย หนีบปุ๊บ บิด ออกแล้ว แล้วก็หมุนนะทุกคน ทิชชู่ ทิชชู่ หาทิชชู่ก่อน เอามาซับดู พอดีผมเช็คแล้วนะทุกคน จุ่มบ่อยๆแล้ว อันนี้มาเช็คก่อนว่าน้ำมันเครื่องลดไหม เห็นไหมทุกคน มีอยู่นะ จุ่มติดนะตอนนี้ เราทำการเช็ดให้แห้งก่อน วิธีเช็คน้ำมันเครื่องนะทุกคน ก็คือถอดตั้งค้ำคู่ก่อนตั้งค้ำคู่แล้วก็ เอาขึ้นมาเช็ดเช็ดเสร็จจุ่มเข้าไปใหม่นะ จุ่มเข้าไปไม่ต้องหมุนนะทุกคน จุ่มเข้าไป แล้วก็ขึ้นมาดู เห็นไหม ติดปลายอยู่เห็นไหม ก็คือน้ำมันเครื่องยังโอเคนะ ยังขี่ได้อีกแต่ตอนนี้มันครบรอบ 3,000 โลแล้วไง ฮะอะไรวะ 10W30 ของน้ำมันเครื่องศูนย์นะทุกคน โอเค ทีนี้แปลน้ำมันน้ำยาฟลัชชิ่ง นี่ครับ น้ำยาฟลัชชิ่ง Liqui Moly Shooter นะทุกคน ใส่ลงไปก็ได้เลยกับน้ำมันเครื่องนะ มาเช็ดอีกทีหนึ่ง หาที่วางก่อน ดูดีทุกคน คราบน้ำมัน <laughs> ไม่ได้ล้างเลยล้างแล้วไปล้างอัดฉีดแล้วไม่ออก เปิดยังไงอ๋อนี่ บีบตรงนี้ก่อน ใช่ไหม ใช่ แล้วก็จะมีจุกทุกคนดึงเหมือนใครเคยกินปลากระป๋องอะ <laughs> ดึงแบบนั้นแหละ ได้ยินเสียงไหม ออกแล้ว เราก็เทลงไปได้เลย อุ้ยเดี๋ยวเราไปเอาไปล้างก่อนดีกว่าทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับ นี้เรายัดปลายเข้าไปแล้วนะทุกคนเราก็เทลงไปได้เลย หันโลโก้มาให้เห็นหน่อย นี่เผื่อจะได้ขายของ <laughs> ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับทุกคน สามารถกดลิงก์ Shopee ใต้คลิปอะเวลาใครจะสั่งซื้ออะไรอะ แค่กดลิงก์ผมเป็นทางผ่านเข้าแอปอะผมก็ได้ค่าคอมแล้วนะ ถ้าไม่สนใจซื้อสินค้าของผมอะ หรือใครที่แบบจะซื้อสินค้าชิ้นอื่นอะไรเงี้ย ก็กดผ่านลิงก์ผมก็ได้เป็นการสนับสนุนนะครับ โอเคทีนี้ก็ ปิดก้านแล้วก็สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้ เท่าไหร่นะ10 ถึง 5 นาที เฮ้ย <laughs> 10 นาทีถึง 15 นาทีนะครับ 10 นาที แล้วก็จับเวลาเอานะ รบกวนคนอื่นเหล่านี้ทุกคน <laughs> มันเสียงดังนะ จับเวลาเอานะ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงก็คือ เวลาสตาร์ทเครื่องเดินเบาอ่ะทุกคน อย่าไปบิดคันเร่งมันนะ สตาร์ทเดินเบาไว้เฉยๆนะทุกคน เพราะว่าสาเหตุที่เราต้องทำ ฟลัชชิ่ง อ่ะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะ เพราะมันจะได้ล้างเครื่องยนต์ล้างคราบน้ำมันเครื่องที่มันฝังอยู่ในเครื่องอ่ะทุกคน นั่นแหละ มันจะถ่ายออกมาได้หมดเลยนะถ้าเราล้าง ฟลัชชิ่ง อ่ะ นั่นแหละ ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะ นี่แค่สตาร์ทเดินเบาเฉยๆนะ เดี๋ยวหามุมแสงก่อน ตอนนี้ 35,999 มันขึ้นมาได้ไง1โล เพราะว่าล้อมันหมุนอยู่ไง แต่ล้อมันไม่ได้แบบ จับเข็มไมล์ด้านหน้าเหรอ ใช่ไหมทุกคน ล้อมันไม่ได้ปรับเข็มในเข็มไมล์ <laughs> เมื่อกี้ที่ถ่ายรูปก็คือ 98 นะทุกคน ตอนนี้มา 99 ได้ไง เนี่ยล้อมันหมุนอยู่นะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงชุดข้างกันดีกว่านะทุกคน ว่าเป็นยังไง อ๋อลืม ไมค์อยู่ในนี้ ไมค์อยู่นี่ <laughs> แม่เหล็ก ชุดข้างเราดูกัน แล้วฟัง เสียงชุดข้าง เสียงชุดข้างเป็นยังไง น่าจะปกตินะ เสียงแบบนี้ อยากฟังเสียงท่อไหม อันนี้ท่อของกูมหาชัยนะครับ นี่ฮะ KOU กู มหาชัย ใบนี้คือ 4,200 บาทเลยนะทุกคน <laughs> โอเคครับทุกคน ครบเวลา 10 นาทีแล้ว กดหยุดนะ 10 นาทีแล้วครับ ดับเครื่อง ทีนี้ก็ เราจะมาถ่ายน้ำมันเครื่องออกกันนะ กล่องแดงนะทุกคน มีพร้อมเลย มีติดรถไว้ยิ่งดีนะทุกคน ใครอยากได้ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ <laughs> ใต้คลิป ก็คือกล่องเครื่องมือนะครับ น้ำมันเครื่อง เบอร์ 12 มีเลย เอาไปทางไหนวะ ทางนี้ถูกแล้ว เปิดนะครับ หารูก่อน ทุกคนเรียบร้อย เห็นไหม ก้มให้นิดนึง โอเค เห็นไหม น็อตตัวนี้นะ ร้อนเฉยเลย อ๋อ ใช่ เมื่อกี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์ไง <laughs> นี่นะ น็อตตัวนี้นะทุกคน มันจะมีน็อตอยู่ตัวเดียวนะทุกคน อยู่ใต้เครื่อง 12 นิ้ว นี่นะ บิดไปทางนี้นะทุกคน แน่นมาก โอ้ ทุกคน ศูนย์หมุนแน่นมากอ่ะ โอ้ย ออกสักทีทุกคน ทีนี้แหละ น้ำมันเครื่องจะร้อนไหม โอเค น็อตหลุดมาแล้วกระเด็นไปอยู่ในถาดนะทุกคน ดูดิ น้ำมันเครื่องโอ้โห ไม่หนืดแล้วนะเพราะว่าน้ำมัน ฟลัชชิ่งไปทำให้มันไม่หนืด จะได้ไหลออกมาให้หมด เดี๋ยวเรามารอดูว่ามันมี ประมาณ กี่ลิตร กี่มิลลิลิตรนะ ดูดิ <laughs> ต้องค่อยๆตั้งค่อยๆตั้งตรงค่อยๆเอียงนะ เนี่ยเอียง เห็นไหมเหมือนเขย่าน้ำมันเครื่องให้ออกมา <laughs> ใกล้หมดแล้วมั้ง อ่ะอีกที ไหลอีก แสดงว่าวิธีการให้น้ำมันเครื่องออกมาให้หมด ตั้งตรงแล้วก็เอียง <laughs> เห็นไหมทุกคน ออกมาว่ะ ได้ว่ะ น่าจะโอเคแล้วทีนี้ก็ หมุนมือกันก่อนเข้าไปนะทุกคน พอแน่นแบบมือหมุนไม่ไปแล้วเราก็ค่อยใช้อันนี้นะครับ ล็อกให้มัน แข็ง หมุนไป ตามเข็มนาฬิกานะครับหมุนเข้า หมุนทางนี้โอเค โอเคประมาณนี้นะทุกคนแต่ มันแน่นไป <laughs> ไม่ดี หรือว่าเขาหมุนกันปกติหรือว่าศูนย์มันหมุนแน่นไปวะทุกคนเราเอาให้แน่นอีกสักนิดนึงเนาะ กลัวแบบน็อตคลาย โอเคได้แล้ว โคตรโคตรตึงมือเลย โอ้น็อตเลอะเลยต้องเอาชุดนี้ไปล้างเดี๋ยวมันขึ้นสนิมนะทุกคนไม่รู้จะขึ้นไหม โอเคมาทดลองมาทดสอบกันนะทุกคน ถึงเวลาทดสอบว่าน้ำมันเครื่องเรามีปริมาณเท่าไหร่นะ เนี่ยทุกคนเทไปเลย นี่ไม่หกทุกคน ดูว่ามันเหลือเท่าไหร่นะ750 มิลลิลิตรทุกคน จริงๆมันต้อง880ใช่ไหม เพราะว่าน้ำยาฟลัชชิ่งอีก80 ลิตร80 มิลลิลิตร รวมกับน้ำมันเครื่อง800 มิลลิลิตร ก็ต้องเป็น880เนี่ย นี้805นี่705นะทุกคน เหลืออยู่750 มิลลิลิตร โอ้โห เห็นไหมทุกคน น้ำมันเครื่องศูนย์มันไม่เหมาะนะครับกับไรเดอร์ ต้องใช้เบอร์ ที่มันสูงขึ้นนะทุกคน 5W40 หรือ 10W40 ก็ได้นะทุกคน เลขหน้าเนี่ย ไม่จำเป็นนะสำหรับ ประเทศไทยเรามันเป็นเมืองร้อน โอเค โอ้ยอ๋อไม่ใช่700อ่ะไม่ใช่750ทุกคน700เป๊ะเลย เหลืออยู่700เป๊ะ เดี๋ยว เราจะกรอกใส่ขวดแล้วค่อยหาที่ทิ้งนะทุกคน มาทุกคนพร้อมนะครับ ใส่กลวยเข้าไปนะ นี่ น้ำมันเครื่องนะครับ MMC อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะทุกคน ไม่รู้ต้องเขย่าไหมเขย่าไว้ก่อน อันนี้ผมซื้อมาเองนะทุกคนแล้วก็ผมเห็นโปรมัน ซื้อ น้ำมันเครื่อง คู่กับน้ำมันเฟืองเลยนะทุกคน200-300กว่าบาท เนี่ยอีเตอร์ MB สกูตเตอร์ 5W40 น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% นะครับ เห็นไหม สังเคราะห์แท้มันมีขนาด1ลิตรกับ 0.8 นะทุกคน pcx อย่างเราใช้ 0.8 เราก็ต้องซื้อมาพอดี 0.8 นะไม่ต้องเหลือ ไม่ต้องเหลือเลย มาดูเป็นถังแบบ เนี่ย โอเคมาพร้อมทุกคน มาเทใส่กันดีกว่า อุ๊ยสีแดงทุกคนไม่ใช่หมูตุ๋นนะ <laughs> จะหอมไหมผมไม่เคยใช้หมูตุน นะยังไม่เคยใช้เดี๋ยวดมก่อน เฮ้ยกลิ่นเหมือนน้ำแดงเฮลูบอยน้ำแดง โซดาทุกคน เออว่ะเหมือนเลยน้ำแดงโซดา หอมทุกคนหอมหอม มาดูเทกัน ไม่เห็นโลโก้แล้วแต่ไงเขาก็ไม่ได้สปอนเซอร์เราเนาะ อุ้ยอุ้ยหกหกทุกคน กำลังมองกล้องอยู่ดูดิตรงนี้เลอะเลย เห็นไหมเทอยู่ตอนนี้ อ่ะมุมนี้ก็ได้ ทำไมไม่ตั้งมุมนี้ตั้งแต่แรกเนาะ อ่ะ <laughs> ค่อยๆเทนะทุกคน ดูดิเห็นไหมสีแดง สีแดง สีเดียวกับโลโก้ ตัว C เลยนะ MMC เห็นไหม โอ้ต้องเขย่าอะทุกคนเพราะว่า มันออกแบบมาไม่ดีเท่าที่ควรนะ ขวดนะ เดี๋ยวให้ดูเห็นไหม ไม่รู้มันต้องเอ็นไปทางไหนดี อ่ะให้ดูนะ นี่เห็นไหม รูมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมทุกคนแต่ตรงนี้มันยังมีพื้นที่อยู่พอเทมาปุ๊บน้ำยามันก็จะคาอยู่ตรงนี้ช่องว่างเนี้ย พอจะนึกออกไหม มันเลยเทมา ดูการออกแบบ ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะทุกคนถ้าแบบ รูเนี้ยมาอยู่ที่มุมใดมุมหนึ่งนะทุกคนเราเทจนหมดได้เลย พอเข้าใจเนาะผมอธิบายไม่ถูก อ่ะทีนี้ เก็บหมดยังนี่ดูก่อน อย่ายังมีอยู่ทุกคน มันเทยากว่ะ ต้องเขย่าไหมหกอีกแล้ว ออกแบบมาไม่ดีนะขวดนี้ หรือเราควรเทใส่ เหยือก ก่อนเนาะ <laughs> แล้วดูดีว่ารอบต่อไปนี้ เดี๋ยวเราจะเช็คตอน เท่าไหร่ว่าตอนนี้ 36,000 บวกไปอีก 3,000 เป็น 39,000 ระยะที่ 39,000 ค่อยเช็คน้ำมันเครื่องนะ ถ้าจุ่มติดก็เอาให้ถึง 4,000 <laughs> แล้วเปลี่ยนดู โอเคทุกคน เรียบร้อยทีนี้ก็ใส่ก้านกลับเข้าไป จริงๆใครจะใส่สารเติมแต่งอะไรก็ได้นะ พวก โอเมก้า 909 อะไรเงี้ย แต่งบผมไม่พอไงทุกคน <laughs> ทุกคน เรียบร้อย หมุนได้แล้วนะ ทีนี้ก็ <laughs> หาไอ้นั่นมาล็อกให้มันแน่น หาครีมนะทุกคน ครีมที่เรามาเปิดตอนแรกไง หมุนให้มันแน่นนิดนึง เนี่ยได้จะได้แล้ว โอเค เรียบร้อยทุกคน ทีนี้เหลืออะไร เปลี่ยนน้ำมันเฟืองต่อนะ น้ำมันเฟืองก็คือตัว MMC ไง เหมือนเดิม ยี่ห้อเดิม น้ำมันเฟืองต่อเลย นั่นก็คือ ตัวในสุดนะทุกคน ให้ดูก่อน อันนี้คือตัวหยอดน้ำมันเฟือง แล้วก็ตัวล่างสุดนี้ เห็นไหม เดี๋ยวกล้องพลิกแน่เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เนี่ย น็อตตัวนี้นะครับ เบอร์ 12 นะ เบอร์เดียวกันกับ ถอดน็อตน้ำมันเครื่องเลย มาทุกคนพร้อม <laughs> เอาอันนี้มาลองเลยนะ เห็นไหม ผมเทน้ำมันเครื่องใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ เอ้า เมื่อกี้ไปหาประแจมาแล้วนี่หว่า ไปไหนวะ อ๋อ นี่ไง เบอร์ 12 เหมือนเดิมนะทุกคน หมุนทวนเข็มนะ ถ้าจะปลด แน่นแล้ว แน่นอีกแล้ว แข็ง ออกแล้ว ขยับแล้ว โอเค โอ้ย ออกแล้วนะทุกคน น้ำมันเฟือง อยากจะบอกทุกคนว่านี่ครั้งแรกของผมนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟือง <laughs> น็อตตัวนี้ยาวมากนะทุกคน หมุนให้สุดเลย หมุนจนกว่ามอตจะออก มอตวะ น็อตจะออกมานะ แล้วให้ดูว่ามันยาวแค่ไหน นี่น้ำมันเฟืองไหลออกมาแล้ว เห็นไหมในกล้องนี่ยาวไหม วางไว้บนผ้าก่อน โอ้ น้ำมันเฟืองก็เกือบจะดำนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไหลโดนล้อนะ <laughs> เอียงเหมือนกันครับอันนี้ ต้องเอียง นี่ เอียงนะระวังหก เอียงลงมาเลยทุกคนมีขาค้ำรองไว้อยู่ เห็นไหม ขาค้ำ น้ำมันเฟืองนี่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะทุกคนนี่ อุ้ยกล้องสั่น ไปกระแทกกล้อง <laughs> ไหม MMC แล้ว ทุกคนคิดว่าสีอะไรนี่ เปิดตรงไหนอ๋อมันให้ตัดหัวเลยนะ ตัดหัว นี้เฟือง อ๋อเลยเรียกว่าน้ำมันเฟืองท้าย80 W90 โอเคทุกคนมา ไม่รู้ต้องเขย่าไหมเขย่าอีกแล้วเขย่าไว้ก่อนดีกว่า เหมือนเวลาเรากินยาทุกคนอันนี้ก็ป้อนยารถ <laughs> น่าจะหมดแล้ว ใส่กลับเข้าไปเอ้า มันยังไหลอยู่ ยัง <laughs> เอาใหม่ยังใหม่ เหมือนน้ำมันเครื่องเรา แล้วก็ตั้งตรงมันก็จะไหลออกมาแล้วไหม ไม่มีเอียงอีกรอบนึง นะ อันนี้น่าจะหมดจริงแล้วไม่มีแล้ว ใส่น็อตเลย ระวังแหวนหายนะทุกคน อ๋อจอกล้องดับเดี๋ยวเปิดก่อน อ่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม มันมีแหวนอยู่นะระวังแหวนหายนะ น้ำมันเครื่องเหมือนกันมันจะมีแหวนรองนะ หมุนมือเข้าไปก่อนนะครับอันดับแรก เข้าไหมนี่ เข้าอยู่ แต่น็อตมันยาวนะ โอเค ทีนี้ก็ใช้ไอ้นั้นหมุน ล็อกให้แน่น ผ้าดำหมดแล้ว <laughs> ปรับว่ะ หมุนทิศทางเพื่อเราจะล็อกนะทุกคน ลงนะเนี่ย ไม่ลงขึ้น ลง โอเค พอตึงมือแล้ว ทีนี้ก็เปิดตัวนี้ เมื่อกี้เราหมุนเข้าใช่ไหม ทีนี้เราจะหมุนน็อตตัวนี้ออก แล้วก็กด นี้มาทางนี้นะทุกคน เหมือนเดิมเบอร์12งัดขึ้น แข็งว่ะ ใช่ ครั้งแรก ของเรา ว่าศูนย์มันหมุนแน่นมาก อ๋อ มันติดแข้งทุกคน เราต้องอะแดปหัวมัน อะแดป ต่อให้ยาวขึ้น ตัวนี้จะได้ไม่โดนแข็ง เอ้า โดนนิดนึงอยู่ดี แต่เห็นไหม องศา อ่ะ เงยกล้องขึ้นหน่อย ได้ดีกว่าเดิมเมื่อกี้ ตัวนี้ โซนิก เอา นี่ไง มันมีหัวนี้ด้วย ต่อหัว ฉีดดู ฉีดไปก่อน ไม่รู้ว่ามีผลไหม คลิปนี้เสียงหายนะทุกคน ตอนนี้ผมเอาไขควงที่แบบเป็นประแจนี้มาใช้แทนนะ เบอร์12 ซื้อนอกมาไว้นะทุกคน ไม่ได้แถมมากับรถตัวนี้ เพราะว่าผมซื้อมาไว้ใส่ในเครื่องมือที่ติดกับรถเลย เบอร์ที่ติดกับรถมันเบอร์14กับ อะไรอะ14กับ10มั้ง น่าจะไม่ผิด โอเค อันนี้เปิดขันได้แล้วนะทุกคน ต่อไปเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันเครื่องมาใส่กัน น็อตนี้ก็ยาวเหมือนกันนะทุกคน ตัวใส่น้ำมันเครื่อง แล้วก็ระวังแหวนด้วยนะ โอเค ทีนี้ก็หยิบน้ำมันเฟืองมาเลยทุกคน เขย่าก่อนนะ <laughs> ต้องเขย่าทุกครั้ง เพื่อความชัวร์ เราไปหยิบคัตเตอร์มาตัดหัวมันนะทุกคน ตัดเฉียงๆหน่อย นะ ปลายมัน อย่าตัดลึกเกิน เพราะว่าเดี๋ยวมันยัดเข้า บีบเฟืองไม่เข้า เฉือนออกไปเลย เฉียงๆทุกคน เหนียวนะ นั่นนะทุกคน รูเล็กนิดเดียว ว่าเราตัดปลายเลยนะ ทีนี้ก็ บีบใส่เข้าไปในรูนะทุกคน รูที่เราถอดน็อตออกมาเมื่อกี้ ถ้ากลัวมันหกก็ เอียงรถไปเลยนะ เอียงไปเลยแต่จริงๆไม่จำเป็นนะไม่ต้องเอียงก็ได้มันไม่หก ค่อยๆบีบนะทุกคน ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆ เนี่ยทุกคนหลังจากนี้ก็เป็นการ ไล่ให้มันหมดนะ <laughs> หมุนพับไปแบบนี้ได้เลยผมเคยเห็นที่ร้านเขาทำแบบนี้ เราก็เลยเอาวิธีเขามาใช้นะ หมดแน่นอน ไม่หกนะทุกคน ไม่จำเป็นต้องเอียงเหมือนผมก็ได้ นะหมดแล้ว ทีนี้เราก็ ใส่น็อตกลับเข้าไปนะทุกคนแล้วก็ดูแหวนด้วยว่ายังอยู่ไหมแหวนรองนะครับ อย่าให้แหวนรองหายนะ <laughs> แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ไอ้น้ำมันเฟืองนี้ทุกคนมันเป็น pcx 160 ใช้อยู่ที่ประมาณ 120 มิลลิลิตรนะทุกคน 120 ml นะ หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนเสร็จเรียบร้อย วันหลังมีคลิปอะไรมารีวิวใหม่ก็เดี๋ยวค่อย ถ่ายให้ลงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ